สำหรับศิลปินกลุ่มนี้นะคะ ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในนักร้องของกลุ่มนี้ที่มีงาน Bacardi เมื่อไหร่เขาอยู่ด้วยตลอด ต้องจาก Southside สวัสดีค่ะ
TOB DJ TOB
แล้วก็ดีเจท็อปของเราขาดไม่ได้จริงๆนะคะสองคนนี้ทุกงานของ Bacardi มี Southside ไปด้วยตลอด รู้สึกประทับใจอะไรบ้างกับงานของ Bacardi ค่ะ
อย่างแรกเลยคืออย่างที่บอกครีเอทีฟมากเรื่องนี้เรื่อง detail เล็กๆน้อยๆทุกงาน Bacardi จะมีแบบนี้หมดเนอะแล้วงานทุกอันคือเต็มที่อลังการสุดยอดวันนี้มาอยู่ที่ River นะครับ บรรยากาศดีมากงานสวยเนี่ยยังอยู่แค่หน้างานก็ยังรู้สึกว่าอยากเข้าไปแล้วตอนนี้ ตื่นเต้นมาก
วันนี้ในฐานะที่เป็นดีเจวันนี้เขาแบบมีดีเจมาทั้งหมด 4 คน แล้วก็มีแบบเป็นเปิดเพลงแบบ เหมือนบราซิล
อย่างที่เราได้ยินอยู่ใช่ไหม
มีแบบเปิดเพลงบราซิล แล้วเดี๋ยว
Cuban Cuban
Cuban Brazilian หน่อย
Cuban
แล้วก็มีการแบบตีกลองตีกลองด้วย
ก็ดีครับ
รู้สึกยังไงบ้างกับเพลงแนวนี้ค่ะ
ก็ดีมันก็แปลกดีนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเราไปตามงานปาร์ตี้หรือว่าอีเวนต์เราก็จะไม่ได้ยินเพลงอะไรอย่างนี้นะ
ไม่เคยเจอนะ
น้อยน้อยที่จะเจอ
วันนี้คุณจะเต้นคิวแบน
ก็ดีเนี่ย คือ Bacardi ก็ทำอะไรที่มันแตกต่างไง ก็
อืมใช่ไหมฝากอะไรถึงใครที่ไม่ได้มางานในวันนี้นิดนึงค่ะ
เยี่ยม
ก็พลาดนะครับคำเดียวพลาด เพราะว่า Bacardi แต่จริงๆแล้วไม่ต้องเสียดาย เพราะว่า Bacardi มีงานเรื่อยๆอยู่แล้ว จัดงานแบบเจ้าพ่อปาร์ตี้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น รออัปเดตนะครับ แล้วก็ครั้งต่อไปเป็นที่ไหนแล้วเราไปเจอกันที่นั่นเนาะ Bacardi เราไม่พลาดอยู่แล้ว Southside
รู้สึกว่าทุกงานที่จัดมาเนี่ยก็สนุกทุกงานเลย
แตกต่างกันหมดเลยธีมแตกเปลี่ยนไปทุกครั้ง
แตกต่างใช่ใช่ใช่ ก็อยากให้มากันนะฮะ ใครมาวันนี้ไม่ได้ก็พลาดแล้วล่ะครับ
โอเค วันนี้เขารู้จักเรื่องบาร์ข้างในเยอะมาก เดี๋ยวเราปล่อยให้เขาเข้าไปสนุกข้างในก่อนแล้วกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ มีปาร์ตี้ไหนก็ขาดหนุ่มคนนี้ไม่ได้เหมือนกันนะคะ หมูตั้ง สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับผม
ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับงาน Bacardi ในวันนี้
ก็ชอบนะครับ ชอบธีมมันเมื่อกี้ก็คือพี่เขาพาเข้าไปลองดูว่าเออมันมีอะไรบ้างก็คือชอบที่ธีมเขาแบ่งเป็นโซน3โซนก็คือจะมีเป็นไฟเป็น Earthquake แล้วก็จะมี Human War อ่ะมี 5ใช่ใช่แต่เดินไปถึง3เมื่อกี้ออกมาก่อน
มี ห้าบาร์มีห้าบาร์
<laughs> ก็มีเป็นไฟอะนะครับที่เดินเข้าไปแล้วก็มีเป็น Earthquake แล้วก็มีเป็น Human War ก็แต่ละบูธเนี่ยเขาก็จะมีเป็น
อืม
drink ที่เป็นแบบว่าเป็นของเขาอะไรเงี้ยเป็น signature ของเขาก็ดูดีนะฮะผมว่าผมก็ชอบดีก็จัดดูเป็นแยกเป็นโซนดี
งาน Bacardi ครั้งนี้คิดว่าแตกต่างจากงานครั้งอื่นๆที่เขาจัดยังไงบ้างคะ
ผมว่าทุกครั้งจริงๆแล้ว Bacardi ก็จัดแตกต่างนะครับด้วยธีมของ Bacardi ว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยแต่อย่างครั้งนี้เขาก็จะแบ่งเป็นเหมือนแบบว่าแบบอย่างเงี้ยประมาณแบบ fire เกี่ยวกับ earthquake อะไรเงี้ยผมว่ามันก็จะต่างจากครั้งก่อนๆคือครั้งนี้มันจะดูแอบ dark นิดนึงนะ
ครั้งนี้เขาเหมือนกับแบบเล่าประวัติมาทั้งหมดว่าผ่านอะไรมาบ้าง
ใช่เล่าประวัติ ใช่ว่าเขาผ่านอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยจะแอบดู dark dark หน่อยนิดนึง
สำหรับวันนี้ขอให้สนุกนะคะ ขอบคุณค่ะ หนึ่งสาวสวยของงานพี่น้ำสิคลินสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวยแพ้นะ
ไม่ได้นะ เราเจอกันทุกวันนะ <laughs> สำหรับงานข้างในเมื่อกี้ตาเชื่อว่าพี่นกได้เดินเข้าไปมาแล้ว
โอ้ยเก๋เก๋เลยเป็นงานที่เก๋ไก๋เลยทีเดียวนะคะ
ชอบไหม
แล้วตามบูธต่างๆเขาก็จะมี history ในการปรุงเครื่องดื่มของเขาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็สนุกสนาน
สำหรับงานในปาร์ตี้วันนี้ เปิดเพลงเป็นแบบหลาย ๆ แนวเริ่มจากแบบ chill out สบาย
ใช่
ๆ ก่อนแล้วก็เริ่มมาเป็นแบบ
ใช่ แล้วก็มีลาตินบ้าง ออกเม็กซิกันบ้างอะไร mix เรารู้สึกว่าเหมือนกับมันแบบว่าเป็นฟิวชั่นหลากหลายอารมณ์ แล้วก็แปลกดีธรรมดามันแบบว่าเป็นอันเดียวเลยแนวเดียว แต่วันนี้รู้สึกว่าเหมือนได้เดินทางท่องไปเรื่อยๆ ตามประวัติศาสตร์
โอเค ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
To celebrate that, and also because I was feeling a little bit bad to taking some people out of the World Cup screen, I brought to you some Brazilian traditional dance and music. So we're having some capoeira and some dance to start the celebration and to start the party tonight. After the dance floor will be all yours. Thank you.
ตอนนี้นะคะเสียงดังๆข้างหลังเนี่ยก็ถึงเวลาของเขาแล้วนะคะ ที่เป็นขั้นระหว่างดีเจนั่นเองนะคะ ซึ่งก็เป็นโชว์นะคะ ที่เขาได้บอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ โชว์อยู่ตรงนี้แล้วมีทั้งโชว์และคนตีกลองนะคะ เป็นสไตล์บราซิลนะคะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเจ๋งขนาดไหนอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่กับสองหนุ่มนะคะ ศิลปินของเราแอมกับโบสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไงบ้างกับงานวันนี้บรรยากาศข้างใน
ผมว่าวันนี้ความพิเศษอ่ะคือความเป็น private คือทุกคนเนี่ยสามารถคุยกันง่ายแล้วก็อีกอย่างบรรยากาศงานน่ะน่ารัก
อืม
เหมือนแบบมาบ้านอ่ะ แล้วก็เพื่อนก็ชงเครื่องดื่มให้กิน เราก็กินไปเรื่อยๆ แล้วเขาบอกว่ากฎมีอยู่ว่าให้วนครบ 5 บูธ
ใช่
ถ้าไม่วนครบเนี่ยก็คือเหมือนมาไม่ถึง
ครบยัง
เขาจะโกรธผมวนไปประมาณ10 บูธแล้วครับ
ครบแล้วครับ
นะครับ
เหมือนมา house party
ใช่ครับผม
แล้วชอบบูธไหนมากที่สุดคะ
ผมชอบบูธที่ 2 ครับผม
ผมชอบบูธแรกเพราะว่าบูธแรกเนี่ยเป็นเรียกว่าเครื่องดื่มที่แปลกแตกต่างที่สุดเพราะว่าแบบเหมือนมีความร้อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยอันอื่นจะเป็นเย็นหมดเลย
ปกติแล้วมางานของบาคาร์ดี้บ่อยขนาดไหนดีกว่าคะ
เรียกได้ว่าบาคาร์ดี้กับสเลอร์เนี่ยมันเป็นพี่น้องกัน เพราะว่าบาคาร์ดี้เนี่ย support สเลอร์ตอนประมาณโชว์แบบช่วงเวลาหนึ่งเราก็ได้แบบไปกับทีมงานของบาคาร์ดี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอย่างเนี่ย เวลาบาคาร์ดี้จัดงานอะไรเนี่ยผมมาตลอด
ก็คือบาคาร์ดี้เคยแบบหาที่เล่นดีๆให้เราหลาย ๆ งานนะครับตั้งแต่บาคาร์ดี้เคยมีประกวดงาน art ตั้งแต่สมัยสเลอออกอัลบั้มแรกอัลบั้ม2ครับบาคาร์ดี้ก็เป็นซัพพลายเออร์แรก ๆ ที่แบบพยายาม จ้างวงเราไปเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกดีครับรู้จักกันมานาน
รู้จักกันมานานจริงๆ เพราะบาคาร์ดี้เนี่ยมีมานานถึง 152 ปีแล้ว
สุดยอดยินดีด้วย
อวยพรอะไรให้บาคาร์ดี้สักนิดนึงดีกว่า
ก็ขอให้บาคาร์ดี้เนี่ยอยู่ควบคู่ไปจนผมแบบ
แก่เฒ่ากัน
แก่แล้วก็ไม่มีแรงที่จะกินเครื่องดื่มอะไรต่างๆนานาแล้วนะครับ เพราะว่าบาคาร์ดี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเครื่องดื่มคู่ใจของผมอยู่แล้ว
ครับก็ขอให้อยู่คู่ประเทศไทยเป็นนานๆครับผมบางทีเราก็เครื่องดื่ม เราก็อยากดื่มเครื่องดื่มที่มีรสชาติแตกต่างไปบาคาร์ดี้ก็ให้รสชาติที่แตกต่างจากเครื่องดื่มอื่นๆครับผม
ขอบคุณมากนะคะ ให้ไปปาร์ตี้ต่อ วันนี้มาสำหรับมางานบาคาร์ดี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ยังไม่ได้เข้าไปข้างในเลยครับ แต่ว่ารู้ว่าเพื่อนมาเล่นคาโบเอล่าเลยมาดูครับ
ปกติเนี่ยก็จะไม่ค่อยเห็นแบบงานไหนเขาจัดเป็นแบบเพลงดนตรีแนวนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ เจ๋งดีครับจะได้ไปดูอะไรสไตล์คิวบาแบบว่าไม่ค่อยได้เห็นครับ
ปกติเป็นคนชอบเพลงแนวคิวเบนป่ะคะ
ชอบครับผมชอบเพลงอเมริกาใต้อยู่แล้วครับ South America ผมชอบครับ
เคยไปยัง
ไม่เคยเลยครับไกลเกินครับ
<laughs> เดี๋ยวให้พี่เข้าไปสนุกแล้วก็เต้นข้างในแล้วกันฝากอะไรนิดนึงดีกว่าค่ะว่าสำหรับวันนี้เนี่ยต้องถือว่าเขาครบรอบ
<laughs> ครับผม
152 ปี
โอ้
ของบาคาร์ดี้ด้วยอวยพรอะไรให้เขานิดนึง
ก็ยินดีด้วยครับอยู่มาถึง152ปีแล้วนะครับก็ขอให้อยู่ต่อไปนานๆครับขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทั้งบริษัทเลยแล้วกันนะครับ
โอเคขอให้สนุกกับค่ำคืนนี้นะคะขอบคุณค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวที่เต้ยยืนอยู่ด้วยตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าโหยืนอยู่กับเยอะแยะมากมายเลยนะคะมีทั้งนักดนตรีนะคะแล้วก็มีทั้งที่เมื่อกี้พี่ๆก็ได้โชว์กันไปนะคะสำหรับพี่ก่อนดีกว่าแนะนำตัวนิดนึงดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมโต้งบุดดาเบลสครับ
ค่ะพี่ต้องถามนิดนึงดีกว่าว่าสำหรับข้างๆนี้คือพี่ๆที่เขาได้มาเต้นโชว์เมื่อสักครู่นี้
ครับ อย่างที่โชว์ไปเมื่อกี้เรียกว่าคาโปเอร่าครับ คาโปเอร่าเป็นศิลปะการต่อสู้ผสมการเต้นของบราซิลของแบบมีความเป็นลาตินสูงมาก
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นอกจาก มีคาโปเอร่าแล้วเราก็มีทีม
ค่ะ
percussion มาจากแอมเปอร์ใช่ไหมครับก็วันนี้ก็เล่นเป็นสไตล์คิวบันผสม
ค่ะ ค่ะ
Brazilian ครับ
อันนี้พี่ต้องเป็นคนนำเข้ามา
ก็เล่นแจมกัน ผมเป็นคน ริเริ่มในเมืองไทยสำหรับคาโปเอร่านะครับ แล้วก็ทีม percussion นี่เป็นเพื่อนๆที่ ทำงานด้วยกันมานานแล้วเนี่ยครับ
ค่ะ
เวลามีงานก็จะมาแจมกันอยู่เรื่อยๆครับ
อ๋อสำหรับวันนี้เป็นไงบ้างคะสำหรับภาพบรรยากาศของงานบาคาดี้วันนี้
ผมว่าร้อนแรงสไตล์ลาตินเลยครับ นี่ผมไม่ได้เล่นนะผมยืนดูผมยังเหงื่อแตกเลยครับ
เหงื่อตกเหงื่อตกเหมือนกัน
<laughs> สนุกครับ
เมื่อกี้เต้นกันไปเมื่อกี้ไปแอบยืนดูอยู่เป็นยังไงบ้างคะมาโชว์ในวันนี้
สนุกมากเลยค่ะ แล้วก็คือบรรยากาศในงานทำให้การเล่นคาโปเอร่าของวันนี้สนุกมากขึ้นไปอีกค่ะ
วันนี้มาเล่นเป็นไงบ้างสำหรับงานบาคาดี้
ก็สนุกมากเลยครับ มันชอบครับ
เนาะ
มันมาก
อยากเต้นต่อเลยอ่ะเดี๋ยวให้ไปพักก่อนแล้วกันนะคะขอบคุณพี่โต้งด้วยนะคะขอบคุณค่ะ มีบาคาดี้ก็เหมือนก็ต้องมีไทเทเนียมมาอยู่ด้วยพี่เดชสวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างสำหรับงานวันนี้กับงานของบาคาดี้ค่ะ
เพิ่งมาครับแล้วเขามีด่านหลายด่านมากเลย
อืม
แต่เจอด่านครั้งแรกนี่เขาบอกว่าไฟไหม้อันที่สองตึกถล่ม
ครั้งที่สองเป็นแบบเหมือนแผ่นดินไหว
ตึกไทยใช่แผ่นดินไหว
แต่รู้สึกยังไงบ้างกับบรรยากาศข้างในค่ะ
บรรยากาศดีมากเลยครับบรรยากาศแบบเข้าไปแล้ว เออแปลกดีเพราะอยู่ริมน้ำด้วยวิวสวยคนก็ดี
เนาะ ใช่ ฝากอะไรนิดนึงถึง Bacardi ค่ะ ครบรอบ 152 ปี
ก็ขอให้ทำให้คนไทย มีความสุขไปเยอะๆแล้วกัน แล้วก็ให้ทั่วโลกมีความสุขไปเลย Happy Birthday
โอเค ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
สำหรับวันนี้นะคะต้องบอกว่าสนุกมากๆนะคะ กับงานที่ Bacardi เขาจัดขึ้นนะคะ รวมไปถึงเราก็ได้เห็นโลโก้ใหม่นะคะแล้วก็ได้รู้จักถึงแคมเปญใหม่ของเขาด้วยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยรวมทั้งตัวต้าเองด้วยนะคะ เราก็ได้รู้ว่า Bacardi เนี่ยผ่านอะไรมาบ้างนะคะ ตลอด 152 ปีนะคะ กับการฝ่าฟันจนมามีวันนี้นะคะ ต้องถือว่าประสบความสำเร็จมากๆนั่นเองนะคะ งานปาร์ตี้ในวันนี้ สนุกมากค่ะ แล้วก็ทุกคนนะคะก็ยังเต้นกันอยู่ข้างในนะคะ แต่น่าเสียดายที่เวลาของเราวันนี้หมดแล้วนะคะ แล้วก็กล้องเนี่ยก็ไม่สามารถเข้าไปถ่ายข้างในได้แล้วนะคะ แต่ว่ายังไงก็แล้วเนี่ยนะคะ ต้องขออนุญาตเข้าไปปาร์ตี้ต่อข้างในกันต่อแล้วกันนะคะ แต่อย่าลืมมีงานปาร์ตี้ดีๆแบบนี้นะคะ ติดตามได้นะคะกับรายการตะลุยปาร์ตี้ของเรานั่นเองสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันได้ใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
This is fucking awesome.
Watch out for this, I my best lyrics. Mash up the place, but you are not for this. Yo, me nah miss number one funny list. The girl them a twist waistline can't resist. Watch out for this, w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 atch out for, watch out for, watch out for, watch out for, mash up the place.
Who are you?